เป่าก่อน กินเส้นด้วยค่ะ กินเส้นด้วย เป็นไง
อร่อย
อร่อยใช่ไหมคะ มามาแม่ช่วย อ่ะลูกอ่ะ โยงเส้นขึ้นมาสูงสูง โยงขึ้นมาสูงสูงลูกเออนั่นแหละจะได้เย็นเย็น
จะกินอันนี้ไหมล่ะอันเล็ก
อันนี้ได้แล้วได้แล้ว
อืม
ทำดีๆลูก อร่อยไหมคะ
แห้งครับหมูกินอย่างเดียว
กินโชว์หน่อย เป็นไงนุ่มไหมเส้นเล็กนุ่มไหมคะ อืม เกี๊ยวกรอบไหมคะ
หนูชอบแบบไม่กรอบแบบเนี้ย
อืม
อร่อย
อร่อยใช่ไหมคะ กินคำใหญ่เลยค่ะอืมต่อด้วยเส้นเลยลูก เป่าก่อนนะ เป่าก่อนนะคะ
เส้นใหญ่อะไร เส้นใหญ่
กินเลยลูก
รถอยู่ตรงนี้มึงเอียงมาทางนี้ อืม อ้วนรู้เนี่ย
กินเกี๊ยวโชว์หน่อย
จบซื้อมาใหม่ด้วยเดี๋ยวเป็นรอยเลย ตัวแม่ง ตัวมันดูเลยเออ ที่อยากรถเอียงมาทางนี้มึงนั่งไปทางนู้นนั่งเก่งนะเนี่ย เส้นใหญ่อะไรบอกมาบอกเขาดิ เส้นใหญ่อะไรอ่ะเขากินเอาอะไรมั่ง
อร่อยไหมคะ เป็นไง
เอามาบอกเขาสิ เส้นใหญ่อะไร
ห่อเล็กยำพิเศษ
ย่าจะเอาไหมจะเอาทุเรียนปลูกจะไม่ต้องออกไปซื้อ
พิเศษสองถุง
เกี๊ยวอร่อยไหมคะ โอเค